ฟ้าผ่าเปรี้ยงมาซาทาดะ อิชิอิเพิ่งกลายเป็นอดีตกุนซือทีมชาติไทยไปอย่างรวดเร็วและไม่ทันได้ตั้งตัวครับ รวมถึงแฟนบอลชาวไทยที่ได้ยินข่าวก็ตกใจ เพราะมันทันทีทันใดจริงๆ หลังเมื่อวานวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ประกาศยุติบทบาทกับมาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย จากการประเมินของคณะบริหารด้านฝ่ายเทคนิคนำโดยโค้ชหลัง ดอกเตอร์ชาญวิทย์ผลชีวิน อุปนายกสมาคม และปิยพงษ์ผิวอ่อนสภากรรมการครับ ให้ความเห็นว่านโยบายการทำทีมไม่สอดคล้องกัน และผลลัพธ์อาจจะยังไม่ดีพอ ทำให้มีแผนต้องเปลี่ยนเฮดโค้ชช้างศึกคนใหม่ครับ ข่าวนี้เผยแพร่ออกไปสถานการณ์กลับดูวุ่นวายกว่าเดิม มีกระแสตีกลับอย่างรุนแรงถึงสมาคมฟุตบอล ถึงเรื่องการทำงานที่ดูเหมือนเป็นการก้าวก่ายหน้าที่ของหัวหน้าผู้ฝึกสอนเกินไป อีกทั้งถ้าตามสัญญาแล้ว อิชิอิจะยังคงเป็นเฮดโค้ชไปจนถึงเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบหก ปีหน้าครับ แต่กลับถูกยุติบทบาทก่อนถึงสัญญาเสียอีกครับ หากมองผลงานที่ผ่านมาของกุนซือชาวญี่ปุ่นรายนี้ ประเดิมนัดแรกกับทัพช้างศึกลงอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่น แพ้ ศูนย์ห้า ซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรมากนัก เพราะอิชิอิก็เพิ่งเข้ามารับงานแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆครับ อีกทั้งต้องยอมรับว่าแกปของเรากับญี่ปุ่นยังห่างกันหลายเท่าตัว แต่ที่เซอร์ไพรส์คือการบุกไปเสมอเกาหลีใต้ หนึ่งต่อหนึ่ง ที่กรุงโซลในคัดบอลโลกครับ เข้ารอบ สิบหก ทีมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม แบบไม่แพ้ใครในรอบแบ่งกลุ่ม คือพวกเราแทบจะคิดไม่ออกเลยครับว่าในช่วงเวลานั้นจะมีโค้ชคนไหนทำแบบนี้ได้ แต่ก็นั่นแหละ ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอครับ อิชิอิก็มีช่วงที่ไม่เป็นใจเช่นกัน การเจอทีมนอกอาเซียนทำผลงานได้ดี แต่ก็มีบางครั้งที่อาจจะดูอึดอัดไปบ้าง เพราะด้วยสไตล์การเล่นที่ใช้จังหวะไม่รีบร้อน ค่อยๆหาโอกาสเล่น แต่ไม่ได้ดุดัน เลยดูเหมือนบอลอาจจะไม่ได้ไปข้างหน้ามากนัก แล้วก็ดูเอื่อยๆบ้าง ซึ่งวิธีการแบบนี้อิชิอิจะเป็นอุปสรรคแบบเห็นได้ชัดเจน ตอนเวลาเราเจอกับทีมในอาเซียนครับ หรือทีมที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดี จนทำให้ผลงานที่ฟอร์มแย่ที่สุดคือการที่ทีมชาติไทยเสมอสปปลาว หนึ่งต่อหนึ่ง ในศึกฟีฟ่าเดย์ และการแพ้เวียดนามในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ทั้งไปและกลับในรอบชิงชนะเลิศ รวมถึงการแพ้ฟิลิปปินส์เป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบสอง ปีเกิดขึ้น แน่นอนก็ทำให้แฟนบอลบางกลุ่มรู้สึกไม่พอใจกับผลงานที่เกิดขึ้นครับ และอยากเห็นการทำทีมแบบเกมรุก บุกให้ดูดุดันบ้างในบางแมตช์ที่เราหวังผล แต่กระนั้นจะโทษแต่โค้ชคนเดียวก็ไม่ถูกครับ นักเตะที่ลงไปในสนาม ศักยภาพก็มีขีดจำกัด ดังนั้นวิธีการก็คอยปรับหน้างานเฉพาะแมตช์การแข่งขันนั้นๆครับ เพราะทุกเกมมีความยากที่แตกต่างกัน ซึ่งทุกอย่างมันก็เกี่ยวข้องกันหมด หรือจนบางครั้งเราจะเห็นได้ว่าเรามีโอกาสแต่ทำไม่ได้เอง ซึ่งที่กล่าวมาก็เป็นภาพรวมผลงานที่เกิดขึ้นในยุคของกุนซือแดนประดิบครับ อีกหนึ่งผลงานที่ทุกคนเห็นกันเป็นประจักษ์คือ อิชิอิพาทัพช้างศึกไต่อันดับโลกจากอันดับร้อยกว่าๆมาอยู่อันดับที่ เก้าสิบหก ของโลกในเพียงเวลาไม่ถึง สอง ปี นี่ก็ชัดเจนพอแล้วหรือยังครับ ว่าเจ้าตัวยังดีพอแน่นอน เพียงแต่สมาคมฟุตบอลตัดสินใจจะไม่ใช้แล้ว อิชิอิยังอยู่ใน way ที่ชัดเจนตั้งแต่แรกครับ โดยเจ้าตัวก็เคยบอกไว้ว่าตั้งใจจะสร้างฟุตบอลทีมชาติไทย generation ใหม่ๆ โดยได้เลือกใช้นักเตะหน้าใหม่ๆมากมาย จนบางคนแจ้งเกิดในยุคของอิชิอิเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกุนซือที่กล้าเลือกใช้นักเตะใหม่ๆลุยทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆด้วยครับ โดยไม่สนคำวิจารณ์ เพียงแต่ตั้งใจจะทำผลงานในสนามออกมาให้ดีที่สุดครับ